พระบรม ราชชนนี พันปีหลวง พระเกียรติคุณ โชติช่วง แผ่ไพศาล ทรงเมตตา ปราณี ทรงสร้างงาน เหนืออีสาน กลางใต้ ไทยพัฒนา ครบ 12 สิงหาคม ชมชื่นกุศล วันมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ถวายพระพร ทรงสำราญ ทีฆายุกา ปวงประชา ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายศักดิ์สยาม ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ กระทรวงคมนาคม